Mm.
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็เป็นการทดสอบการใส่กล้อง โกโปร ของแม่ไหย่น้อยเนาะค่ะ ฝึกไว้ก่อนที่จะใส่งานจริงนะคะ กับข้าวแม่ไหย่น้อยก็บ่มีหยังหลายนะคะ เนี่ย มีแหนมทอด แหนมกระดูกหมูที่ว่าพี่น้องแฟนคลับขอมาว่าถ้าเป็นแล้วทอดให้เบิ่งแน่นอแม่ไหย่น้อยกินให้เบิ่งแน่ว่าซั่นแล้วก็สิมีต้มยำต้มยำกระดูกอ่อนหมูใส่มะระนะคะต้มแซ่บนะคะเอิ้นต้มแซ่บมะระกระดูกอ่อนหมูสูตรของแม่ไหย่น้อยนะคะสูตรไทบ้านเขาอาจสิบ่เฮ็ดก็ได้นะคะแต่แม่ไหย่น้อยเฮ็ดกินเองนะคะอันนี้ออกตัวไปก่อนนะคะนี่สูตรไผกับสูตรมันคือว่าแล้วเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวบ่ต้องมีเบสิกอิหยังมากมายนะคะอยากกินหยังก็จับใส่รสค่ะขอแต่ว่าออกมาแซ่บนะคะและน่ากินนะคะโชคดีค่ะ
Mm. Upp.
ต้มยำก็อุ่นใหม่เนาะค่ะกำลังหอนๆเลยค่ะมือแฟนแม่ไหย่น้อยกินเป็นสนิกเส้นอะไรดูแอตตา
Mm.
เออแฟนแม่ไหย่น้อยกินสนิกเส้นเนาะค่ะกับเอ่อเฟรนช์ฟรายแล้วก็ซอสเบเนตซอสอะไร
Ja.
สนิกเส้นเบเนตซอสแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะเรากินนี่หน่อยก็บ่กินข้าวนะคะมื้อนี้เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยจมอีกแน่ดีใจหลายโรงเรียนปิดเทอมแล้วก็ยังวะมื้อนี้เขาเปิดเพลงปุ๊บแม่ใหญ่เต้นเลยเต้นคนแรกเลยในห้อง Jag pratar om idag uh, sluta från uh, lärare fixa vad heter det fixa läxan allt klart vi göra bo att för för uh, för stämma mat och uh, göra bo som fin som vi sitter och äter runt sådär. Sen efter de öppnar musik jag kommer dansa första. <laughs> De sa ja bra bra bra. Första där alla det är jättebig big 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 vi vi dansa men blyg kan inte börja. Så de öppnar alla biska med musik. Jag dansar <laughs> första person. Så sen kommer det kom hit från Afrika. Nej, nej, jag vill också kom nu. Så att lära lära allt, nej inte allt men några stycken kom hit, det kommer dansa. Och en henne från uh, Turkiet, äh, från, uh, vad heter det?
Var är du från?
Mm. Iran.
อ๋อ อิรัก Hon från Irak.
Mm.
Hon gör hon, hon tar vi, hon tar video, hon ropar som Afrika, du vet. Bara allihop allihop skrattar som vad så där de dansar samma med jättelång tid. Kanske det halvtimme bara dansa. Skål.
Skål.
เมียหน่อยบอกให้แฟนฟังว่า Jag pratar berätta som jag pratar med dig. Jag berättar till YouTube. เมียหน่อยบอกให้ฟังว่ามื้อนี้ไปโรงเรียนมื้อสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับแม่น้อยสำหรับแม่น้อยนะแม่น้อยคิดว่าคงสิบ่ได้กลับไปอีกเนาะค่ะเพราะว่าระยะเวลาในการเรียนของแม่น้อยทางกรมแรงงานเขียนให้แต่วันที่สิบห้าเดือนที่แล้วถึงวันที่สิบห้าเดือนกันยานะคะหมดเวลาเรียนแต่ว่าแม่น้อยก็เรียนมาแค่เดือนกว่าแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อปิดเทอมแล้วก็คิดว่าคงสิบ่ได้กลับไปเรียนแต่ว่าช่วงที่บ่ได้กลับไปเรียนเนี่ยช่วงที่ปิดเทอมมื้อนี้จนกระทั่งฮอดเดือนหน้าเนี่ยแม่น้อยยังกินเงินของโรงเรียนอยู่นะคะดังนั้นก็ยังต้องเฮ็ดการบ้านส่งเพื่อสิเอาเงินเดือนอยู่นะคะแต่ว่าที่นี่หลังจากเอ่อหลังจากที่ไปถึงโรงเรียนแล้วเนาะค่ะไปเจอหมู่เจอหยังก็จัดโต๊ะจัดโต๊ะสำหรับวางอาหารในห้องเรียนนะคะตอนแรกว่าสิกินข้างนอกกันบัดนี้อากาศมันลมแรงมันหนาวก็เลยบ่พากันกินข้างในก็เลยพากันกินข้างในก็จัดโต๊ะจัดโต๊ะไว้สำหรับอาหารแล้วก็จัดโต๊ะสำหรับนั่งกินอ้อมๆกันเนาะค่ะพอจัดเสร็จก็รอหมู่บางคนก็ยังบ่ได้มาเนาะค่ะบางอ่าบางอ่ารอหมู่ที่ยังบ่ทันได้มานำแล้วก็รอหมู่ที่กำลังอุ่นอาหารอยู่ในห้องครัวของโรงเรียนนำเนาะค่ะเขาก็เปิดเพลงอ่าเพลงแขกแม่น้อยก็เต้นก่อนหมู่เต้นแบบกวนหมู่น่ะหยอกน่ะเลยเต้นแบบมีความสุขพี่น้องถ้าเบิ่งในคลิปสิรู้ว่ามีความสุขหลายหยอกผู้นั้นหยอกผู้นี้บัดนี้ผู้ลางคนก็ว่าโอ๊ยฉันลาเธอเอ่อลาก่อนสำหรับเธอแต่ฉันไม่อยากให้เธอไปเพราะว่าทุกคนก็รู้แล้วว่าหลังจากที่เปิดเทอมแม่น้อยสิบ่ได้กลับไปนะคะเพราะว่ามื้อเปิดเทอมเป็นมื้อเดียวกันกับที่แม่น้อยต้องผ่าตัดนะคะก็ม่วนกันถามว่าม่วนบ่ก็ม่วนค่ะอาหารเอ่อเต้นพาเขาเต้นหลายเหย้าหัวหลายก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยกินหลายอยู่แต่ว่าแม่น้อยสิเน้นกินเป็นเป็นพายเป็นมัฟฟินเป็นพวกขนมเค้กซะมากกว่านะคะเพราะว่าเอ่อถามว่าอาหารของพี่น้องต่างชาติเพิ่นเฮ็ดมาแซ่บบ่ก็ก็ถือว่าแซ่บอยู่นะแต่ว่ามันบ่ถูกปากเราเนาะแม่น้อยก็บ่ได้เฮ็ดไปแม่น้อยซื้อเป็นผลไม้ไปนะคะแต่ว่าที่จริงแล้วตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นอาหารไทยไปโชว์อยู่แต่ว่าโอ้มันเมื่อยเนาะขี้คร้านเฮ็ดมันยุ่งยากอีกหลายอย่างก็คิดว่าเขาก็คงสิบ่กินของเราปานใดดอกเราไปกินของเขาดีกว่าอิหยังประมาณนั้นเนาะค่ะ แต่ว่าก็ถือว่ากินได้อยู่ค่ะรสชาติบ้านเขาก็แซ่บอยู่บางอย่างก็ถูกปากเฮาแต่บางประเทศก็เฮ็ดออกมาก็แซ่บอยู่เนาะค่ะแม่น้อยก็กินแบบพอกลมๆแกมๆเนาะค่ะ แต่ก็ถือว่ากินได้อยู่แต่ว่าอิ่มอีหลีนั่นคือสองจานใหญ่ที่กินขนมเป็นพวกขนมที่กินกับกาแฟเป็นพวกขนมเค้กเป็นขนมพายเนาะค่ะ เป็นมัฟฟินซะมากกว่านะคะ หลังจากนั้นก็กลับมาบ้านกลับมาบ้านก็มาแพ็คของนั่นนี่นั่น ต้องเว้นแต่บ่ได้ กลับมาบ้านแล้วก็ มาแพ็คกระเป๋าเก็บของเป็นบางส่วนเป็นพวกเครื่องทงเครื่องเทศที่สิไปเฮ็ดกินตอนที่ว่าออกไปเดินเดินทางไปเที่ยวนะคะ ก็ยังบ่ได้เก็บหมดแต่ว่าก็เก็บเป็นบางส่วนก่อนคิดว่าจะเดินทางวันอังคารนะคะเพราะว่าวันจันทร์แฟนไปหาหมอก่อน สโกน
Mm.
อืม
Va?
หลังจากแฟนไปหาหมอแล้ววันจันทร์ก็คงสิวันอังคารก็สิเดินทางคิดว่าคาดหวังไว้ว่า อากาศน่าจะดีนะคะ คาดหวังนะคะนี่คือความคาดหวังบ่คิดว่าฝนสิตกนะคะถึงสิฝนสิตกแดดสิออกก็ต้องไปนะคะ บ่ล้มเลิกในการไปเที่ยวการใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศหรือว่าประเทศสวีเดนในในส่วนตัวของแม่น้อยเนี่ย ต่อให้ดอดแดดออกฝนตกลมมาหิมะลงถ้าสิไปก็คือไปคนบ้านนี้เขาบ่ได้สนใจเรื่องอากาศเพราะว่าอากาศมันเป็นจั่งซี้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแผนการที่เขาสิเดินทางเขาก็ยังเดินทางเหมือนเก่านะคะ อ่าและอีกอย่างหนึ่งในการป่วย ถึงจะป่วยเขาก็ดื่มนะคะพี่น้องบ้านนี้ ยังไม่น้อยเป็นไข้นี่ ถ้าแม่น้อยเป็นไข้นี่แฟนสิถามว่าเอาเหล้าเพียวๆบ่เอาวอดก้าเพียวๆบ่ บ้านนี้เขาสิบ่ค่อยกินยานะคะเขาสิกินเหล้าไล่ไข้
Vodka i en flaska.
Ja, jag vet. Men jag berättar som nej, eh, ibland ibland inte hela tiden. Ibland som jag eh, heter det jag fever. Jag har feber. Ibland då så ta en vodka eller en whisky. Kanske blir bra sen. Jag har berättat till kompis också.
Mm. Mm. Ja, ja.
Det är rätt eller? Jag har berättat. <laughs> Skål.
Ja. Så.
พี่น้องผู้ใดที่เขามาเบิ่งใหม่ก็ฝากผลงานแน่เนาะค่ะผลงานก็เพราะว่าแม่ไหย่น้อย ก็บอกแล้วบอกอีกเนาะค่ะ เพราะว่าอย่างดอกขึ้นฮอดพี่น้องเพราะว่าตั้งอาทิตย์หรือว่าอาจจะเป็นสิบมื้อนะคะในการเดินทาง ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่อากาศเนาะค่ะแต่ว่าจังใดก็คงกลับมาตอนสิ้นเดือนนะคะ อย่างเร็วที่สุดวันที่สามสิบเอ็ด ถ้าอย่างช้าก็คงบ่เกินวันที่หนึ่งนะคะกลับมา เพราะว่าแม่ไหย่น้อยต้องมาพักผ่อนให้เพียงพอนอนให้เต็มที่ แล้วก็ไปตรวจเลือดวันที่สามนะคะดังนั้นคงสิบ่ไปเกินนั้นนะคะวันที่ สิ้นเดือนหรือบ่ซั้นก็วันที่หนึ่งสิกลับนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกนึงว่าระหว่างการเดินทางแล้วบรรยากาศหรือว่าอากาศมันจะเป็นใจเฮาบ่นะคะ มื้อนี้แม่น้อยขอเมาค่ะเมาอีหลีขอเมาอีหลีมื้อนี้ เมื่อยเมื่อย เมื่อยมาหลายมื้อแล้วค่ะเมื่อยเรื่องสมองเครียดหลายๆเรื่องนะคะเรื่องการป่วยแน่แล้วก็รุ่นนะคะ ถามว่ารุ่นบ่รุ่นค่ะรุ่นเรื่องหยังรุ่น รุ่นเรื่องการผ่าตัด หัวลงไปเว้านำพี่น้องนะพ่อใหญ่หัวอื้อๆอยู่พี่น้องเบิ่งดูมันมันหัวดีใจหรือมันหัวสมน้ำหน้าหรือมันหัวจังไดมาดูสเกรตตา
I remember you. I don't drink. I take vodka today.
อ๋อ
And now you take glass <laughs> quickly.
อ๋อฮู้แล้วถามว่าหัวอีหยังเพราะว่าก่อนสิออกมานั่งกินข้าวอยู่หลังอ่าอยู่อั่นระเบียงบ้านน่ะ
More.
เพิ่นถามว่า เจ้าเป็นหยังคือหน้าตามันเป็นตาเคร่งเครียดแท้ ว่าแม่ไหย่น้อยก็เว้าแบบภาษาบ้านๆเนาะกูเมื่อย กูเมื่อยทั้งสมองกูเมื่อยทั้งร่างกายกูเมื่อยซุแนวกูบ่อยากคิดบ่อยากหยังตอนนี้กูกินเบียร์ไปกระป๋องนึงกูก็เมาแล้วเฮ็ดกับข้าว บัดเพิ่นเลยถามว่าเธอสิเอาจั่งใดกับชีวิตมื้อนี้จักกูว่ากูสิกินเบียร์อย่างเดียวมั้งกูบ่กินดอกกัน กูบ่กินดอกวัดกงวัดกากับมึงเนี่ยว่าซั่น บัดนี้มานั่งคุยกับพี่น้อง ลืมคำเว้าเจ้าของเพิ่นเลยนั่งหัวขวัญเธอว่าเธอบ่กินวัดกาแล้วบัดนี้เธอชวนฉันยกเอายกเอา เพลินพี่น้องพอได้คุยระบายเครียดแล้วมันก็เออระบายความคิดทางสมองแล้วมันรู้สึกว่ามันเพลิดเพลินเนาะนี่กับวิถีชีวิตของแม่ไหย่น้อยแม่แม่น้อยเนี่ยบางเทื่อเป็นบ้าๆบอๆเด้พี่น้องต้องต้องเข้าใจนะคะเพราะว่าตัวตนตัวตนที่จริงของแม่น้อยเป็นจังซี่มีมีคนนึงเพิ่นเข้ามาเม้นว่าแม่น้อยแกน่ะกินแซ่บหลายจนว่าเฮ็ดเหี่ยออกจากปากแล้วตกใส่จานนำเนาะนั่นมันเป็นวิถีชีวิตที่จริงบ่บ่แก้ตัวนะคะนั่นคือนั่นคือตัวตนของแม่น้อยอีหลีนะคะ วินดูสโกน โชคดีค่ะ
You you talk same I say.
อ๋อ
Uh-huh.
Berätta som vad du sigaretter.
Me me take ten seconds. You take one minute. <laughs> We take same.
Nej, men vad ta till för berätta? Jag måste lugna på min huvud på tankar.
Mm. Skål.
Ibland jag tänker till svenska. Så ibland jag tänker till engelska och komma tillไทย och komma tillอีสาน Det är inte lätt för jag tänka.
You might do pop, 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 every time.
Mm. Mm.
Not stop. Pop, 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 pop.
But people like me too.
No, but I mean, visst I say ten seconds. You take one minute. You say some same.
โอเค โอเค พ่อใหญ่พ่อใหญ่เริ่มกวนละ เริ่มกวนละ กินเหล้านำกันบ่ทันได้ฮอดไสนะ
Jävlar.
เครื่องขวดได้นี่ แป๊บเดียวพี่น้องจะอัดเทปมานี่ ประมาณสิบสองนาทีเนาะค่ะ วอดก้าหมดเครื่องขวด พ่อใหญ่เริ่มกวนละ ที่แรกอะกวนไม่ไงว่าใส่เธอว่าเธอสิบ่กินวอดก้า
Take no more.
มา vänta ta det lugnt. Jag har berättat först. Kanske jag glöm igen. Vänta för jag berättar först. อันใส่เธอว่าเธอสิบ่กินวอดก้าไม่ใช่ไหนเลยว่า เอ้า ฉันก็ว่าฉันบ่กินอะไรฉันเมื่อย กูเมื่อยเนาะ กู ปวดประสาทหลายเรื่องคิดหลาย คือเรื่องผ่าตัดก็คิดเนาะค่ะ บัดนี้ออกมานั่งคุยพออยู่หน้ากล้องคุยไปคุยมามันเพลินจ้ะพี่น้อง มันได้ระบายมันก็ลืมเนาะความเครียดก็ซัดเอาซัดเอาเพิ่นเลยว่าหั่นเพิ่นก็เลยหัวขวัญอะไรถามว่ามึงหัวขวัญเรื่องหยังนี่คือหนึ่งเพิ่นหัวขวัญเรื่องแม่น้อยบ่กินวอดก้า
Vodka in Russia.
เดี๋ยวjag vill jag ska berätta บัดนี้เพิ่นได้ว่าเอาโอเค แต่ว่าตอนนี้น่ะเธอเว้ากับกล้องน่ะเว้าหลาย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 ว่าซั่นฉันเว้าแค่สิบวินาทีเธอเว้าหนึ่งนาทีเอาพี่น้องฟังเด้อคลิปยาวแน่ไผสิเบิ่งก็เบิ่งไผบ่เบิ่งก็คันรังเกียจแม่น้อยก็บ่ได้ว่าเด้ออยากอยากเว้าให้ฟังเรื่องเรื่องราวของในครอบครัวเวลากินกันน่ะมันจะมีความคิดแล้วก็จะมีคำเว้ามาเว้าให้พี่น้องฟังแหน่อันขอบคุณหลายๆและขอโทษหลายๆที่พี่น้องที่ว่าเออมันน่าเบื่อหน่ายในครอบครัวบ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะแม่น้อยนำเสนอครอบครัวของตัวเองอยู่แล้วนะคะเพิ่นก็ตอนแรกแรกๆเลยตอนแม่น้อยเฮ็ดเอ่อเฮ็ดคลิป YouTube เนาะมึงเฮ็ดอีหยังเว้าอีหยังอยู่ผู้เดียวเสียเวลาสิกินข้าวก็บ่ได้อิหยังก็บ่ได้ต้องรอมึงคนเดียวต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กูย่างเข้าครัวก็บ่ได้มึงก็ด่าหยังซี้นะทายถือเพิ่นก็บ่ได้ได้ด่าว่ามันสิฆ่ากันตายพอหลังๆมาเออสงสัยเริ่มจะชินเพราะว่าความมึนของแม่น้อยมีหลายกว่าความมันนั้นเนาะทั้งมึนทั้งด่ามึงบ่สนก็สร้างแล้วเครียดก็เครียดบ่ สน
Vodka in Russia too.
อืม jag har berättat.
Inte bara pappa, Ras pappa vodka.
Vad är det?
Pappa vodka.
Pappa vodka.
Ja.
Vad är det pappa vodka? Vad betyder det?
Jo.
อ๋อ Pappa vodka. Och person som um, company och som de köper chemical från uh, factory.
Ja.
Den de kommer jag sa.
You say we go to Russia.
Mm.
I think vodka go to.
Vodka inte gå.
Inte gå.
Vodka och vodka bo med uh, henne som jobbar i factory.
Ja, ja.
Första jag tänka var min syster.
What factory in Bangkok?
Jag vänta. Först, ja. Första jag tänka var min syster i factory. Nej. Idag jag har kollat som de visar i kort. De, de, de visar var min syster och hennes man också kom. Och sextio person kom till uh, uh, Russien, Russia nu. Då han bjuder för resa.
Ja, ja.
Vänta, jag berättar inte färdigt.
Nej.
Jag berättar i YouTube inte färdigt. Vänta, jag เอาถามลบไปลบมาค่อยลืมแล้วบาดนี้ก็เว้าเรื่องที่ว่าเพิ่นแอนตี้เรื่องเฮ็ดอัน YouTube เนาะค่ะพอตอนหลังๆก็เริ่มชินกับความมึนความด้านของเมียเนาะค่ะหลังๆมาก็บ่ออกแล้วตอนแรกเพิ่นก็บ่ค่อยเท่าใดดอกถูกแรงยุจังได๋ดอกมื้อนั้นเมาเหล้านั่งกินอาทิตย์คลิปที่แล้วนะอาทิตย์ที่แล้วนั่งกินข้าวกันนำกันแล้วเพิ่นก็สิคิดๆจังได๋ดอกวันศุกร์เพิ่นก็ยังบ่ได้เห็นดีด้วยดอกวันศุกร์ของที่แล้วนะทีนี้แต่ก่อนนี่ถ่ายถูกเพิ่นบ่ได้ได้ถ่ายถูกเพิ่นเพิ่นด่าโลดเด้เดี๋ยวเอ่อที่นี่พอพอวันศุกร์เนี่ย
Shit.
หืม
Oh, I talk self.
อ๋อ stand up เอ่อ Rarisa med svart eller
Ja.
du måste stanna หลังจากนั้นอ่ะ skål
Skål.
ฉันรักคุณ Kan du säga många person vill höra du prata thai.
Ja. Skål. Salakon.
<laughs> นั่นแหละบอกเราว่าบอกภาษาไทยแน่หลายๆคนอยากฟังเธอบอกได้บอกว่าสันอีเย็นภาษาไทยอ่าไทยไทยฉัน
Salakon.
เออนั่นแหละพี่น้องฉันรักคุณ <laughs> ได้เท่านั้นล่ะที่นี่พอวันเสาร์ที่แล้วเพิ่งก็เลยเหงาเลยบอกอันเธอเธอไทยอันเธอเฮ็ดกับข้าวซะฉันสิยอมกินอาหารฝรั่งกับเธอฉันเธอเฮ็ดหยังฉันก็สิกินแต่ว่าฉันขอถ่ายวิดีโอในการเธอเฮ็ดกับข้าวแหน่ฉันอยากให้พี่น้องทาง YouTube เบิ่ง